มึงชื่อราชินะไม่เหมือนคนอื่น เนี่ยเขารู้เปล่าเขามาสั่งยิงละก็เดินมาเลยอะล่อแม่งเลยไปพี่เต้ย เขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น ผมบอกว่าผมเจอ early แล้วก็มันเหมือนกับ เป็นโรคซึมเศร้าไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นอาการซึมเศร้า คนรุ่นเก่าเนี่ยที่ทำงานด้วยทักษะประสบการณ์ กับคนรุ่นใหม่ที่ทำงานด้วยความรู้ ถ้ามันรวมกันได้นะมันก็จะเกิดงานเยอะแยะขึ้น ครับผมราชินะคงคาน้อยนะครับ พรุ่งนี้ ก็น่าจะเป็นอดีต ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา นะครับการไฟฟ้าเขตสองภาคใต้ นครศรีธรรมราช นะครับก็จะเป็น ชาวสวนเต็มตัวบรรจุเข้างานปีสามหนึ่ง นะเดือน ตุลาปีสามหนึ่ง ก็ ปาที่นครศรีธรรมราช ก็เกิดเหตุการณ์ น้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมกระทูล ตอนนั้น นะครับนั่นเป็นเหตุการณ์แรกเลยที่ที่รับน้อง
อยากเลือกลงนครหรือว่าเป็นการจับยัดเข้ามา
อ๋อเลือกเอง เลือกตามหัวใจเลย นะตามตามแฟนมาว่างั้นเถอะ มาลงมาใต้ แล้วก็มีเพื่อนที่เสียสละให้ ก็คือตอนนี้ก็คือท่านรองสมปองดำรงองตระกูล ซึ่งบ้านอยู่เกาะลันตาก็ก็สละ สละสิทธิ์ให้
มีคิดถึงบ้านไหมครับช่วงนั้นช่วงช่วงใหม่ๆที่มาหรือว่ายัง
ไม่นะเพราะว่า โดยธรรมชาติของเราอ่ะไม่ได้อยู่บ้าน นะเราเราไม่ได้อยู่บ้านเราตลอนตลอนไปเรื่อย เรียนหนังสือก็อยู่กรุงเทพนานๆทีกลับบ้านที แล้วมาอยู่ทางใต้เนี่ยด้วยความที่ ตอนนั้นวัยรุ่น เนาะแล้วก็มันมีอะไรที่ ที่แตกต่างจากที่บ้านทำให้เราเราเรา เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาก็ทำให้ไม่เบื่อไม่ได้ไม่ได้คิดถึงบ้านอะไรน่าจะเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าถอยหลังล้ม <laughs> น่าจะเป็นแบบนั้นตอนตอนแรกๆตอนนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่า น่าจะสุขุมมากกว่าเดิม เพราะเข้ามาเนี่ยเราสนุกกับ หน้าที่วิศวกร เราเป็นอาชีพในฝันที่เราตั้งใจ แล้วก็เราก็ทำได้แล้วก็ได้ทำงานที่ที่ตัวเองรักได้ทำงานที่ตัวเองชอบนั่งเป็นวิศวกรสี่ พอห้าเขาก็ให้เป็น หัวหน้าหมวด หัวหน้าหมวด ควบคุมระบบทั่วไปก็มีลูกน้องสองคน ก็สำรวจติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆนะเป็นหมวดเสร็จแล้วก็ ให้เป็นหัวหน้าศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟอีกตำแหน่งหนึ่งก็มีลูกน้องเพิ่มอีกอีกแปดคนอยู่ในศูนย์ เสร็จแล้วก็ ไป ต่างประเทศ กลับมาก็ มีคำสั่งให้ไปเป็น ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกวางแผน รักษาการหัวหน้าแผนกวางแผนด้วยขยับไปเรื่อยๆ พอออกจากวางแผนก็มีช่องทางมากระบี่ก็มากระบี่ มาเป็นหัวหน้าแผนกบริการลูกค้าที่กระบี่ แล้วก็ถูกเตะไป เป็นผู้จัดการการไฟฟ้าที่คลองท่อม ก็เป็นผู้จัดการคนแรกของไฟฟ้าคลองท่อม หลังจากนั้นก็ ปีเดียวมั้ง ก็ถูกเตะโด่งมา เป็นผู้ช่วย ผู้จัดการทางด้านเทคนิคที่ภูเก็ต แล้วก็ หลังจากนั้น ก็มาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่กระบี่ แล้วก็เข้าไปเป็นรอง ผู้อำนวยการกอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองที่ ที่เขต แล้วก็ย้ายไป ลพบุรี ในชีวิตเราอย่างที่บอกอะเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน พอพ่อแม่ป่วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราแล้วก็อยู่ๆพี่สาวโทรมาบอกนะพ่อแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลทั้งคู่เนี่ย ทำให้เราทำให้เรา คิดแล้วก็ตัดสินใจว่าเออเรา ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเรานึกว่าท่านแข็งแรงไม่ได้ดูแล นะเราก็ควรที่จะกลับไปดูแลได้แล้วตอนนั้นตอนนั้นมาอยู่ถึงทางใต้เนี่ยประมาณสิบ สิบเอ็ดปี ก็เออบอกแฟนว่าคนละครึ่งชีวิตเนาะ เราอยู่กับเธอที่นี่แล้วขอกลับไปอยู่ ที่นู่นดูแลพ่อแม่ก็กลับไป แล้วก็ไม่คิดที่จะกลับมาใต้อีกเลย เพราะว่าไปอยู่นู่นก็โอเค นะซื้อบงซื้อบ้านให้แฟนอยู่ จนแม่แม่แฟนป่วย ก็โอเคเป็นหน้าที่ของเขาที่เป็นพี่สาวคนโตที่ต้องกลับมาดูแลเราก็โอเคแต่งั้นก็กลับมา พอกลับมาก็ ความคิดเดิมก็คือไม่อยากกลับไปอีกแล้ว เพราะว่าการย้ายบ้านแต่ละครั้งมันเหนื่อยนะก็บอกพ่อแม่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้กลับมาแล้วนะถ้ามาก็มา ปีละครั้งหรือว่ามา มาดูแล ตามสมควรแต่ว่าต้องดูแล แม่ภรรยาทางนี้ซึ่งป่วยแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ เมื่อ สามเดือนสามเดือนที่แล้ว นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ย้อนกลับมา
วันแรกที่ที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนะครับ
ผมบอกว่าผมจะ early แล้วก็มันเหมือนกับ เป็นโรคซึมเศร้าไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นอาการซึมเศร้า ยังไม่ถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า ผมมองว่าตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายมัน มันไม่ได้ทำอะไร มันไม่มีคุณค่า แค่ อำนาจ ที่เราเซ็นแค่นั้นเองส่วนงานการควบคุมงานการจัดการงานเนี่ย มันถูกถ่ายไปที่รอง รองผู้อำนวยการทั้งสองคน แล้วก็ลงไปที่กองที่แผนก งานมันเสร็จมาแล้ว แล้วมาให้เราเซ็นตามอำนาจ อำนาจฝ่ายต้องเซ็นก็เซ็นมันไม่มีอะไรที่เพราะโดยโดยธรรมชาติของเราเราทำเองมาตลอด ตั้งแต่เป็นวสี่มาจนเป็นรองฝ่าย พอเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่นั่นจนวันหนึ่งกองบริการลูกค้า เชิญไปบรรยาย ว่าการทำงานในในในยุค ที่มีผลกระทบต่อไฟฟ้าเนี่ยดิสรับ ไฟฟ้าเนี่ยระวัง จะทำงานยังไงทำให้เราค้นข้อมูลแล้วก็ เราก็ไปได้ keyword อันหนึ่งว่าที่คนรุ่นเก่าเนี่ยที่ทำงานด้วยทักษะประสบการณ์เนี่ย กับคนรุ่นใหม่ที่ทำงานด้วยความรู้ ถ้ามันมารวมกันได้ นะระหว่างคนรุ่นใหม่ทำงานด้วยความรู้และเทคโนโลยีคนรุ่นเก่าทำงานด้วย ทักษะประสบการณ์ถ้ามันรวมกันได้นะมันก็จะเกิด เกิดงานเยอะแยะขึ้นซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ ซึ่งมันก็เป็นงานแบบนั้นจริงๆ จนทำให้เกิดนวัตกรนวัตกรรมอะไรมากมายในในเขตเราด้วยการจอยตรงนี้นั่นทำให้ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งว่าอ๋อนี่มันเป็นหน้าที่ของ ของเรานอกเหนือจากการเซ็นตามอำนาจแล้วเป็นหน้าที่ของเราที่จะเชื่อม พนักงาน ทุกส่วนเนี่ย เข้ามาเพื่อเพื่อไปสู่เป้าหมายขององค์กรก็เลยทำให้ ให้ให้กลับมา ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วไปแล้ว นะ
ความแก่หรือความเก๋าเนี่ยไม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน
ไม่มีนะ ผมก็เป็น ลุงเต้ยอาเต้ยพี่เต้ย กับน้องๆ <coughs> ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ไม่ไม่นั่นแล้วก็ด้วยความที่ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง อยากรู้นู่นรู้นี่ การที่เราจะรู้ ในเรื่อง ที่ทันโลกเนี่ยก็ต้องเข้าหาเด็กรุ่นใหม่ มันก็ทำให้เราเราเราคลุกคลีอยู่กับ เด็ก ในเจนใหม่เนี่ยมากกว่า คลุกคลีกับคนรุ่นเดียวกัน นะมันก็เลยทำให้เราเราไม่แตกต่าง คลุกคลีกันได้ ทุกครั้ง ทุกครั้งที่มีเรื่อง ทุกครั้งที่บู๊ เรามีความรู้สึกว่า เราไม่ควรทำ แต่ว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ถ้าให้ย้อน กลับไปไหมเราก็ไม่ย้อนเพราะว่ามันสมควร สมควรจริงๆนะแต่ถามว่าดีไหมแต่ก็พยายามบอกเด็กๆนะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ประทับใจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตั้งแต่ เข้าไปสมัครงานเลยนะเพราะว่า เรามองว่าเป็นหน่วยงานที่ ตอนนั้นนะทุกคนอยู่ในวัยที่ ที่ทำงาน ทุกคนอยู่ในวัยที่ทำงานแล้วก็ดูเป็นองค์กรที่กระตือรือร้น นี่แหละคือองค์กรที่น่าทำงานด้วย ตอนนั้นไปสมัครสอบ นะก็สอบได้เข้าทำงาน ที่ประทับใจอีกเรื่องก็คือเรื่องของการสอนงาน เราเป็นวิศวกรที่จะต้องออกมาอยู่ อยู่หน้างาน นะผมเข้ามาในรุ่นที่เขาเรียกว่าสามร้อย engineer นะรับมาสามร้อยคนเพื่อที่จะจะ ปรับเปลี่ยนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจาก เดิมเนี่ยก็คือขยายเขตไฟฟ้าอย่างเดียวให้ครบทุกครัวเรือนให้มากที่สุด ไฟตกไฟดับก็ก็ไม่เกี่ยวขอให้ทุกบ้านมีมีไฟฟ้าใช้ มารุ่นผมเนี่ย ต้องการ ต้องการไฟที่มี คุณภาพมากกว่านั้น เข้ามาเพื่อมาทำโครงการต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศบอกต้องการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถ้าจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยต้องการวิศวกรอีกประมาณสามร้อยคน ก็เป็นที่มาของโครงการสามร้อย Engineer เราก็เข้ามาในในโครงการนั้นแล้วก็เป็นวิศวกรที่ ที่ถูกขีดเส้นไว้ว่ากลุ่มงานพวกนี้ไม่ได้อยู่ที่ส่วนกลางต้องออกไปอยู่ในส่วนภูมิภาค การสอนงานเนี่ย ผมถือว่าผมประทับใจมากเพราะว่า เขาให้เรา ดูงานหรือว่าฝึกงานเนี่ย ที่กรุงเทพก่อน เวียนกองก่อนทุกกองทางด้านเทคนิค เดือนหนึ่ง ก็สามสิบวัน สี่อาทิตย์ เดือนหนึ่ง แล้วก็ หลังจากนั้น พอเราเลือกว่าจะไปอยู่นครศรีธรรมราช นะครับเขาก็ส่งเราไปฝึกงานที่ยะลา เดือนหนึ่ง แล้วก็เพชรบุรีเดือนหนึ่ง แล้วทิ้งให้ไปอยู่ นครศรีธรรมราช มันเป็นเทคนิคในการ ในการฝึกงานแบบ แบบทำให้เราทำงานได้จริง เพราะว่า ทำให้เรามีเครือข่าย เครือข่าย รอบด้านที่เราอยู่เรามีปัญหาเราสามารถ ปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษาพี่ๆที่อยู่ยะลาได้ ปรึกษาเพื่อนหรือพี่ๆที่อยู่เพชรบุรีได้หรือว่าสามารถที่จะ หารือกรุงเทพได้ โดยตรงเพราะว่า เราไปสัมผัส กองต่างๆซึ่งตอนนั้นยังยังยังไม่มากมายเหมือนกับปัจจุบัน เมื่อก่อนก็มีทางด้านเทคนิคกับทางด้านบริหารแค่นั้น มันก็เลยทำให้เราเรียนรู้แต่สิ่งที่ประทับใจแล้วก็ทำให้ อยู่ไฟฟ้ามาจนถึงวันเกษียณเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไปฝึกงานที่ยะลานี่แหละ นะครับเขา มีงาน จ่ายไฟ ก่อสร้าง ขยายเขตเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็จ่ายไฟ วันจ่ายไฟเนี่ยผมก็ไปด้วยก็ติดรถเขาไปไป จ่ายไฟด้วย มียายคนหนึ่งนะแกนั่ง รอนั่งมองไฟ เมื่อไหร่จะติดนั่งมองไฟแล้วก็แกก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย รู้ไหมยายคิดว่าทั้งชีวิตเนี่ย ยายจะไม่ได้เห็นแสงไฟฟ้าแล้ว เนี่ยไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมาทำให้ ให้ฝันคล้ายๆ สิ่งที่แกคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย เป็นไปได้ แล้วหน้าตาแกมีมีความสุขมาก คนแก่นะริ้วรอยอะไรเยอะแยะคนอิสลาม นั่น พอเขาจ่ายไฟมาเนี่ย ก็ตบมือกันทั้งทั้งทั้งหมู่บ้านนะเสียง แล้วก็มีการเลี้ยง กินข้าวกินอะไรกัน อันนั้นนะ ประทับใจก็ทำให้มองเห็นว่าเออไฟฟ้าเนี่ย มันสำคัญนะมันเป็นสาธารณูปโภคที่ที่จำเป็น แล้วก็เรามาอยู่ตรงเนี้ยเราจะทำไงให้คุณภาพของมัน ดีพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของคนใช้ได้อันนี้เป็นเป็นความประทับใจแล้วก็ทำให้อยู่ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกกับ น้องๆในในฝ่ายเนี่ยนะครับว่าภารกิจของ ฝ่ายปฏิบัติการบำรุงรักษาเนี่ยง่ายนิดเดียว นะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือทำไงก็ได้ ให้จ่ายไฟฟ้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงภายใต้คุณภาพที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับประกัน ถ้าทำได้เนี่ยผมถือว่า อันนี้ตอบตอบโจทย์ ของฝ่ายปฏิบัติการบำรุงรักษา มันมีความแตกต่างของงานอยู่ นะครับในแต่ละงานเนี่ยมันก็มีมีความยาก อย่างฝ่าย วิศวกรรมบริการเนี่ย มันยากตรงที่มัน มันพบปะกับผู้ใช้ไฟตรงๆทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับผู้ใช้ไฟหมดตั้งแต่ ขอใช้ไฟ จนยกเลิกการใช้ไฟ เกี่ยวพัน กันหมด นะครับงานบริการทั้งหมดเกี่ยวพันกับผู้ใช้ไฟเพราะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีเรื่องร้องเรียนมีความไม่พึงพอใจเพราะความความต้องการของคนไม่มีไม่มีที่สิ้นสุด นะครับเราจะทำยังไงให้เรา ให้เราดีดีขึ้นในทุกๆวันนั่นคือเรื่องของงานบริการ ที่ฝ่ายวิศวกรรมบริการจะต้องทำ ส่วนทางด้าน <coughs> ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ย มันเหมือนกับ อยู่เบื้องหลัง ถ้าไฟยังติดอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอไฟดับปุ๊บได้ละเหมือนกับนักมวยที่ ถูกต้อนอยู่ในมุมและโดนสาวหมัดอย่างเดียวเลยเฮ้ยคุณทำอะไรกันทำไมปล่อยให้ไฟดับทำไมนู่นนี่นะทั้งทั้งที่ ทุกอย่างเราทำเต็มที่แล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็น ไม่เหมือนกับฝั่ง ทางด้านบริการ ทำแล้วเห็นเลย ได้เสียงชื่นชมได้เสียงตำหนิก็ได้เลยแต่อันเนี้ย ถ้าไฟดับก็โดนเพราะฉะนั้น มันมีความความยากง่ายเหมือนเหมือนกัน
เคยเคยโดนโดนขู่หรือว่าโดนประโยคเด็ดๆมาไหมพี่
มี เขาเขาจ้างมือปืนยิงเลย นะเขาจ้างมือปืนยิงเลยที่ภูเก็ต นะ ตอนนั้นเป็นรองไปเป็นผู้ช่วยเทคนิค ที่ผู้ช่วยผู้จัดการเทคนิคที่ภูเก็ต ก็มี ผู้ใช้ไฟมาขอใช้ไฟที่บ้าน แต่นี้ด้วยความที่ ที่เราไปกินเหล้าในพื้นที่นั้นบ่อยแถวพื้นที่นั้นนะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นป่าชายเลนนะ ที่ตรงเนี้ย นะมันไม่น่าจะจะมีบ้านได้ ถูกไหมไม่น่าจะสร้างบ้านได้หรือว่าไม่น่าที่จะขอใช้ไฟได้ ก็ขอตรวจสอบก่อน เขาก็โวยวายว่า ไม่มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบ หลักฐานครบก็น่าจะได้ ใช่ไหมแล้วก็โวยวายด่าแล้วก็เรานึกว่าเหตุการณ์นี้จบไปแล้ว เหตุการณ์นี้ก็คือเราไม่ได้ให้ใช้ไฟนะพอไปสำรวจแล้วปรากฏว่า เขาเอาบ้านเลขที่ที่อยู่ อยู่ในที่ดินที่ถูกต้องเนี่ยเขาสร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วก็ไปขอบ้านเลขที่แล้วว่าไปบุกรุกป่าชายเลนเพื่อสร้างบ้านหลังใหญ่แล้วก็เอาบ้านเลขที่ไปสวมเพื่อขอ ขอใช้ไฟ ซึ่งเคสเนี้ยเราก็ไม่ได้ ก็ปรากฏว่าผ่านไปสักประมาณ สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์เนี่ย ไปเดินจ่ายตลาดกับ เมียที่ ที่กระบี่ พรรคพวกกอดคอเลยว่าเฮ้ยเต้ยไปทำอะไรที่ภูเก็ต ถูกไหม แฟนก็ตกใจอะไรอ๋อ นั่งไปเธอไปทำอะไรที่ภูเก็ต มันก็บอกว่าเนี่ย โชคดีนะ ที่ มึงชื่อราชินะไม่เหมือนคนอื่น เนี่ยเขารู้เปล่าเขามาสั่งยิง <laughs> ชื่อราชินะ ก็เลยขอดูรูปแล้วก็บอกว่าอย่ายุ่งเดี๋ยวเคลียร์เอง นะ ถึงรอด นี่คือนี่คือเหตุการณ์ที่ที่คิดว่า หนักสุด แล้วก็ไม่ได้เป็นทะเลาะเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องแค่ ตรวจสอบพื้นที่ เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานกับหน่วยงาน
การวางแผนการใช้เงินของพี่ครับ
เอาเข้าจริงนะผมเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินไม่ได้ มีเท่าไหร่ใช้หมด คำว่าเบี้ยเลี้ยงของผมเนี่ยอธิบายให้ ภรรยาฟังหลายครั้งนะเบี้ยก็คือเงินเลี้ยงก็คือเลี้ยงหน้างานให้หมด <laughs> นะ นั่นก็อยู่แบบเนี้ย นะครับแต่ทำไมถึงถึงมีเงินเก็บ ผมบอกว่า เงินเดือนเนี่ยผมให้ให้แฟนเกือบหมดนะ เหลือใช้เฉพาะ ที่ผม ใช้แค่นั้น ก็ให้เขาไปให้เขาให้เขาเป็นคนเก็บแทนให้กับอีกการหนึ่งผมมีความรู้สึกว่า เงินเนี่ยเวลามันอยู่ในกระเป๋าเราอะ เราเก็บไม่ได้เราจ่าย ก็ให้หน่วยงานนี่แหละเก็บให้เรา ก็สหกรณ์ ถูกไหมก็ซื้อหุ้น เงินเดือนขึ้น ก็เอาส่วนที่เงินเดือนขึ้นนะ ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ ซื้อซื้อหุ้นสหกรณ์ กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เมื่อก่อนเขาไม่ได้ไม่ได้หักเรา เมื่อก่อนเป็นก็เรียกกองทุน บำเหน็จบำนาญแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่มีการสะสมระหว่างเรากับ ไฟฟ้าก็ หักเต็มมาตลอด เขาให้หักเท่าไหร่ก็หักตามนั้นมันก็เป็นเป็นเป็นเงินออมของเราเพราะว่า เรารู้ตัวเองว่าว่าเราออมไม่ได้ เพราะฉะนั้น เงินที่มาอยู่กับเราเนี่ยมันต้องผ่านการออมแล้ว ก็ตัดจบด้วยซื้อหุ้นสหกรณ์กับกองทุน แล้วที่เหลือเราก็ เอามาบริหารจัดการได้
ครับทราบมาว่าพี่เต้ยชอบทีมลิเวอร์พูล
ครับ
คาดว่าปีนี้จะได้แชมป์ไหมครับ
แน่นอน <laughs> น่าจะได้แชมป์นะครับยูโรป้าลีกอันนี้ได้แน่พรีเมียร์ลีก ก็ไม่มีทีมไหนที่จะวัดกับลิเวอร์พูลได้แล้วนอกจากซิตี้ นะ คาราบาวครับ ก็เพิ่งโชว์ฟอร์ม โชว์ฟอร์มเด็ดไปนะครับเดี๋ยวก็ เอฟ เอ ครับก็คิดว่าน่าจะกวาดทุกถ้วย นะปีนี้ ด้วยศักยภาพของผู้เล่นเทียบกับปีที่แล้ว
หากเทียบ
ดีกว่าเยอะ
หากเทียบตัวเองกับผู้เล่นในสนาม พี่คิดว่าพี่เหมาะสมกับตำแหน่งไหนครับ
ถ้าเป็นนะ ผู้รักษาประตูอะ เพราะว่า เป็นกองหลัง ความรับผิดชอบในการเก็บกวาด ก็ก็ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้เป็นคนละเอียด ขนาดนั้นสามารถมองเกมสามารถอ่านเกมคู่ต่อสู้ได้ ถูกไหมแล้วก็สามารถที่ตัด เกมคู่ต่อสู้ได้กองกลาง ยิ่งยิ่งเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมการที่จะ ดึงจังหวะการเล่นการอะไร กองหน้ายิ่งไปใหญ่ เป็นผู้รักษาประตูดีกว่าไม่เหนื่อยอยู่นิ่งๆนะถ้ามีถ้ามีหน้าดีกลางดีหลังดีแทบไม่ต้องทำอะไร
ความรู้สึกของการทำงานวันสุดท้ายเนี่ยครับพี่มีความรู้สึกยังไงครับในสำหรับวันนี้
มีความสุขนะ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ ที่มีความสุขแต่เช้าเลยทั้งๆที่เมื่อคืนนอนก็ประมาณตีสอง นอนน้อยแต่ว่าพอตื่นมาเนี่ย มันรู้สึก สดชื่นกระฉับกระเฉง อาบน้ำแล้วเอ๊ะ สุดท้ายแล้ว นะ ไป ลุยไปข้างหน้าก็ไปไหว้พระธาตุ นะครับไปลาเพราะว่าตอนเรามาเนี่ยเราก็ฝากเนื้อฝากตัว กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนครพระธาตุ ศาลหลักเมือง นะครับเพราะตอนย้ายมาใหม่ๆเนี่ยศาลหลักเมืองเพิ่งสร้าง เพิ่งสร้าง เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่สวยเท่าวันนี้นะก็ไป ไปลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองเรา ให้อยู่รอดปลอดภัยถึงวันนี้ แล้วก็เข้าเขต เข้าเขตก็ ไปหอพระไหว้พระ ไปศาลพระภูมิเจ้าที่ไปศาลตายายแล้วก็ เห็นน้องๆตั้งใจแล้วก็เต็มใจมาส่งกลับบ้านนะดูจากแววตาดูจาก สิ่งที่เขาแสดงออกเขาเต็มใจที่จะ ส่งเรากลับแล้วก็ที่ ที่ปลื้มมากกว่านั้นคือไม่ได้ยินเสียงประทัด <laughs> ไม่มีใครจุดประทัดไล่โอเค เราก็มองว่า เออตั้งแต่พรุ่งนี้เราเราเรามีงานที่ทำเยอะแยะเลย เรามีงานที่ทำเยอะ หญ้าก็ หญ้าก็ตัดค้างไว้เพราะว่าฝนตก ใส่เกาหลีนี่ก็ไม่ได้แต่งเลย นะ <laughs> มีงานให้ทำ แล้วก็คงอยู่กับที่นี่กับ หมาวันนี้ไม่ได้เอาหมามาหมาอยู่บ้านในเมือง นะก็ก็โอเค
อยากจะพี่เต้ยฝากอะไรถึงน้องๆของ พี เอ ต่อ
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมห่วงอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ห่วงเรื่องความรู้ เรื่อง ความรู้ที่ร่ำเรียนมาในวิชาความรู้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเด็กรุ่นใหม่ มีพร้อมครบ นะครับผมห่วงอย่างเดียวคือเรื่องความอดทน นะเราจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่ๆในลาออก ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่ทนต่อ ต่อสภาพแวดล้อมที่ ที่ไม่เป็นไปตามที่ที่คาดหวัง นะครับต้องบอกก่อนว่าองค์กรไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ย หกสิบสามปีไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ย พัฒนาตัวเองอยู่อยู่เรื่อยแต่ด้วยด้วยเป็นองค์กรขนาดใหญ่ การขยับตัวแต่ละ ครั้งเนี่ยใช้ ใช้เวลา ใช้เวลาก็อยากให้น้องๆเนี่ยอดทนนะครับ สักปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้แล้ว เข้ามาเนี่ยเรามีความคาดหวังว่าหน่วยงานใหญ่ๆขนาดเนี้ย คงจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะ support งานเนี่ยน่าจะต้องเป็นระบบ แต่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ ทำทุกอย่าง ใช่ไหมผมเป็นวิศวกรเฮ้ยทำไมกูต้องมานั่งพิมพ์ทำไมกูต้อง มาเดินเอกสารมาเดินอะไรมันก็เหมือนกันทำ green office ทำไฟฟ้าสีเขียวสีขาว มันมีมันมีกิจกรรมที่นอกเหนือจากงานที่ทำ แล้วก็ <coughs> บางคนเนี่ยมาเนี่ยโต๊ะก็ ไม่มีถูกไหมคอมพิวเตอร์ก็ต้อง ยืมจากตรงนู้นตรงนี้มาประกอบเพื่อใช้เฮ้ยมันเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่ที่ ที่เวลา เห็นเนี่ยเวลาเขาโปรโมทเขาโปรโมทที่สำนักงานใหญ่ส่วนกลางใช่ไหมก็นึกว่าทุกที่จะเป็นแบบนั้นไม่ไม่ใช่ นะครับให้ทนสักปีนึงแล้วก็น้องๆเขาก็จะรู้ว่า อ๋อมันเป็นองค์กรขนาดใหญ่ การที่จะขยับตัวแต่ละอย่างเนี่ย มันมัน มันช้ามันค่อนข้างช้าแต่ผมก็ถือว่าไวนะในหน่วยงานขนาดใหญ่ที่ เราสามารถ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้รวดเร็วขนาดนี้ได้ผมว่า ดีก็อยากให้น้องๆอดทน นะครับอดทน แล้วก็เราก็จะผ่าน ช่วงเวลาพวกนี้ไปได้แล้วก็จะเป็น เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ ที่ดีนะครับ แล้วก็ที่มีศักยภาพที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แล้วก็ประสบความสำเร็จใน ในหน้าที่การงาน นะครับอยากให้มีความอดทนผมไม่ห่วงเรื่อง เรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยีสำหรับเด็กรุ่นใหม่ห่วงเรื่องความอดทน โอเค
ขอบคุณมากๆครับพี่เต้ครับ
ครับครับครับ